มาแม็กซ์ต่อนะฮะในช่วงหนึ่งครับมาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ MC กวางค่ะ
ใช่แล้วครับ และ MC โยรินครับแน่นอนนะว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรของเรานะครับนั่นคือ
ใช่แล้วค่ะ
Max World
ใช่แล้วนะวันนี้นะคะกับการเปิดประสบการณ์นะคะกับ Lay's Max ยิ่งหยักยิ่งมันโอ้โห
ถูกต้องแล้วนะฮะที่สำคัญนะครับรสชาติของเขาเต็ม
ค่ะ
max ทุกรอยหยักด้วย
นี่เขาบอกว่านะคะเป็นมันฝรั่งแผ่นหยักลึกใหม่นะคะที่มีรอยหยักลึกขึ้นลงแบบสุดๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของรสชาติความเข้มข้นนะคะมันอยู่ตรงรอยหยักนี่แหละคุณ
ถูก ใช่อย่างนี้ต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกของเมืองไทยเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่แล้วเป็นนวัตกรรมเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ด้วยที่ทุกท่านนะคะสามารถลองได้แล้วนะคะกับปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของวงการมันฝรั่งทอดกรอบนั่นเอง
ใช่ครับ และที่สำคัญเขามาพร้อม2รสชาติที่สุดเข้มข้นและโดนใจวัยทีนมาก
ค่ะ ลองแล้วอร่อยมาก
นะครับอร่อยมากกลิ่นซี่โครงหมูย่างอเมริกันนะครับรสนี้
ค่ะ นี่นะสีฟ้า
นะฮะเอาไปกินให้แบบว่าร้อนในมูลค่ามันจะถูกขนาดนี้
<laughs> และนะคะอีกหนึ่งรสชาตินะคะเหมาะกับคนไทยของเราอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรสชาติแบบเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะสำหรับ
นะครับ เฮ้ ย Spicy Seafood
น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่แล้วกับรส spicy seafood นั่นเอง
ถูกต้องครับและที่สำคัญนะครับมีอีกหนึ่งรสชาติที่ต้องบอกว่าเป็นความพิเศษที่มีเฉพาะ
ค่ะ
7-Eleven ด้วย
ใช่
นั่นคือรส Hot Chili
มีเฉพาะสาขาเลยนะคุณต้องไปตามแม่สอดอะไรอย่างเงี้ยไป
จริงไหม โอ้ไกลไปไหมอะนะฮะ
ทุกสาขา 7-Eleven นะคะสามารถหาซื้อได้แล้วนะคะกับรส Hot Chili นั่นเองใครชื่นชอบนะคะความเผ็ดร้อนจัดจ้านไปลองประสบการณ์กันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วฮะ ใช่แล้วครับนอกจากวันนี้นะครับที่มีประสบการณ์ให้คุณลองแล้วใน Max World ของเรายังมีกิจกรรมต่างๆรออยู่รอบฐานเลยครับ
ถูกต้องนะคะวันนี้ค่ะงานของเรานะคะไม่ได้จัดเพียงแค่วันนี้วันเดียวนะคะจบจากค่ำคืนนี้แล้วซึ่งไม่ถึงชั่วโมงแล้วก็จะปิดงานแล้วนะคะใคร
เราจะไม่ให้ลงทะเบียนตอน 4 ทุ่ม
4 ทุ่มนะคะแล้วก็ปิดลงทะเบียนแต่ว่าวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณบอกว่ายังมันไม่พอยัง extreme ไม่พอแล้วแล้วก็งานของเรานะคะยังจะจัดอีก2วันด้วยกันนั่นก็คือวันพรุ่งนี้
ครับ นั่นก็คือปลายปีหน้านะครับอีก 1วันนะ
บ้าเหรอ ไปไหนล่ะ พรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนติดกันเลย 3วัน
อ๋อ โอเคโอเค
นะใครที่วันนี้เนี่ยบอกว่ามากับ คู่จิ้นคู่เดทนะยังไม่อยากจะปลดปล่อยอารมณ์
ครับ
extreme มากอยากจะมามันต่อพรุ่งนี้หรือว่าจะเป็นมะรืนนี้ก็สามารถมาได้เช่นเดียวกัน
ประมาณ 4 โมงนะครับเขาจะให้ลงทะเบียนนะฮะและประตูเปิด
ค่ะ
5 โมงเย็น
โอ
เข้ามาได้เลยกระหน่ำได้เลยทุกช็อปทุกบูธของเรานะฮะ
้ ค่ะมีภารกิจให้คุณนะคะได้ไป complete กันด้วยแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราลงไปดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละภารกิจต้องทำอะไรกันบ้างนะคะเชิญเลย
ถูกต้อง ถูก ได้ครับในช่วงระหว่างลงไปนะฮะเราก็จะเล่าให้ฟังว่าเวลาก่อนคุณเข้างานถ้าเกิดว่าคุณมีโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับอย่าง
ค่ะ ค่ะ อือหือ
Instagram หรือว่า Facebook เนี่ย
ค่ะ
ถ่ายรูปแล้วแฮชแท็กเข้ามานะครับ แล้วเข้ามาลงทะเบียนได้เลย
ใช่แฮชแท็กคำว่า Lay's Max
เลแม็กซ์นะฮะ
นั่นเองนะคะเมื่อแฮชแท็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาโชว์กับเจ้าหน้าที่ของเราคุณก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมสู่กับกิจกรรมของเราได้นะคะ
ครับผม ถูกต้อง
ในโซนแรกนะคะที่คุณเนี่ยสามารถมาร่วมกิจกรรมได้เขาเรียกว่า Max
ครับ นี่เลยครับ
Swing
Max Swing นะฮะ
ลองไหมคุณ
ไม่อยากแล้วฮะ
นี่เดี๋ยวฉันลองเองมา รอบเนี้ย
เดี๋ยวผมจะเอากวางเข้าไปให้พี่ตีนะฮะ
พี่ติวเรานะ
เขาไม่มีตีเบาๆฮะ
ไม่เครื่องพังแล้วไง
เอาเหรอแม็กซ์สวิงนะฮะ
ลองไหมคุณลองไหม
ไม่เอาดีกว่า
รองเท้าถอดยากอ่ะ
ถอดยากมากนะฮะและตรงนี้จะมีอักษรนะครับ
นะ น้องบอกเอ้ยพี่เล่นเปล่านี่เป็นไง
โหเก่ามากเลยอ่ะ โอ้ตายแล้วไปดีกว่า
พี่เล่นก็ได้ไม่ได้แล้ว
อะไรฮะ เฮ้ย ช่วยผมด้วยนะฮะผมเจอเจ้าถิ่นเล่นซะแล้วนะครับตัวนี้คือการเก็บตัวอักษรตัว
เอาล่ะ คุณดูเองนะ
M
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าลงทะเบียนแล้วจะได้พัดนะฮะ
ใช่นะคะจะได้พัดน้องยืมหน่อยสิหน้าตาแบบนี้
ขอยืนเลยนะฮะ ครบยังอ่ะครบแล้วไปเริ่มแข่งกันไหน
ครบแล้ว